เอาโดนท่านผู้ชมเฮ้ยไซใหญ่ว่ะโดน นี่โดนแล้วท่านผู้ชม กราบสวัสดีท่านผู้ชมเนาะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าว sai Channel เนาะ มื้อนี้บ่าว sai จะพาทุกคนออกหมายตกปลาเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นการตกปลาไม้ข้างทางเนาะมื้อนี้ ไม้ทางจะมาตกคือแคมทางเลยเนาะแถวสุยเนาะ ตอนนี้ แล้วก็ บ่าว sai ก็จะมาลองคัน สปินของบ่าว sai เนาะนี่เนาะ เป็นคันนี้เนาะ สุดนี่ประมาณราคา1,000 บาทเนาะ ลอกนี่จะเป็นของST เบอร์ 2,000 เนาะ สำหรับคันแมนจะเป็นคันของ สกอร์เปียนเนาะ ไททันเนาะเวทอยู่ที่ประมาณ 4-12 เนาะตัวนี้เป็นสุดเดินนอนยางบ่าวไซเนาะ เอาไปรุ่นเบิ่งน้ำกันเนาะบัดนี้ว่าบ่าวไซสิได้จักแต้มเนาะมื้อนี้บ่าวไซนัดกันไว้กับอเล็กเนาะน้องชายยังเว้นออกมาอยู่เพิ่นว่ากำลังสิออกมาบ่าวไซสิตีถ่าเนาะไปรุ่นน้ำกันว่าบ่าวไซสิได้จักแต้มเนาะมื้อนี้ มิดจัด แน่โดนโอ้ยหลุด
Nope.
โอ้ ป้ายังวะ บ่ได้เห็นโตซ้ำ แน่
Nope.
กัดสองเถื่อเลย อยู่นั่นนี่เลยนะ กระดี่อย่างเดียวตีนะ โอ้กระดี่เหมาะ เอากระดี่มาตีเหมาะ มี กัดสองเถื่อแล้วรุดเนี่ย เบิ้ง เกิดเนี่ยท่านผู้ชมเอากระดี่ลงแล้ว แน่โดนโอ้ยหลุด ยังวะ <laughs> ปลาคอตัวนี้ฮะ เล็กเลย โอ้ หลุด เห็นแต่ไฟ <laughs> เริ่มหมดละ โอ้ ลุด ลุดนี่แหละ อย่านอนนะ กระตัวใหญ่ขึ้นมาหา <laughs> เฮ้ยโคตรเซ็งเลย มันก็รุดโพดรุดหอดสามเถื่อ <laughs> มันจะเกิดนะ โอ้ตายแล้วนั่น เอาโดนท่านผู้ชมเฮ้ยไส้ใหญ่ว่ะโดน นี่โดนแล้วท่านผู้ชม นี่ปลาขอตัวแรก <laughs> โดนแล้ว <laughs> มาแล้วท่านผู้ชมแต้มแรกแหกหมานจาก กระดี่เนาะ โอ้โห นอนยางกันแล้ว สปูนกันแล้วกบยางกันแล้วนี่ใส่โตน้ำกระดี่นะท่านผู้ชม มา บ่อใสรอดแล้วท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะออกไม้มื้อนี้กับอเล็ก <laughs> มันหมานเนาะเดี๋ยวขอเก็บปลาแล้วไปตีกันต่อเลยท่านผู้ชมไป เนอะอเล็กก็ได้แล้วเนาะหนึ่งแต้มได้คนละแต้มแล้ว เอาจนได้เนาะกันหลุดกันหลุด อ่ะตีกันต่อท่านผู้ชม ได้แล้ว <laughs> อเล็กวัดบินเลย อเล็กวัดบินเลยแต้มสองแล้วอเล็ก มันจะเกินนะ ตอบวะ โอ้ย โอ้ยตามมาเลยทันทีเลยอเล็ก ใส่เดียวเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่ ขึ้นมาบนนี้เลยตาม ถึงฝั่งเลย ก็ขึ้นมาบนบกก่อน ทำมากัด ถึงฝั่งเลย เอียงว่ะโอ้ติดต่อละ เดี๋ยวก็ เสียก็ดีแล้วนั่น มีหมายตีเท็กซัสลิกแล้ว กัดสปูน นี่ดิไอ้ได้กัดอีกแล้วเห็นป่ะ เล็ก ไอ้ดิกัดอีกแล้ว เห็นหน้าไฟ <laughs> กัดสปูนไอ้กัดตลอดตีดูมั้งนี่ โดนปะโอ้ยโดน <laughs> ลุดยกมือขึ้น กัดอยู่หัน โอ้โห เหลือจะเสือเลย เสียดายท่านผู้ชม โอ้ขากระดี่ตัวนั้นนี่ได้แล้วเนี่ย อ๋อกระดี่ตัวไอเห็ดเสียเมื่อกี้เนี่ย โอ้ก็รัวแล้วมันฆ่าไปสั่ง <laughs> งัดขึ้นมาแบบเป็นไฟวุ้ยไปเลย เอาเนาะท่านผู้ชมวันนี้การออกไม้กับอเล็กนะวันนี้เนาะเอาได้อยู่ <laughs> คนละแต้มนะท่านผู้ชมนะเกือบหำด่างเนาะ <laughs> บอใช้ได้แต้มหนึ่งเนาะนี่เนาะ นี่ ป้าบอใช้ได้แต้มหนึ่งเนาะ แล้วก็ป้าอเล็ก2แต้มเนาะปอก2แต้มเอาเนาะท่านผู้ชม ถือว่าการออกทริปตกปลาวันนี้ของบอใช้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเนาะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บอไซเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆเนาะ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปเนาะ